สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิราพรขวัญธนเจริญ ครูแกนนำฐานการเรียนรู้ออมวันนี้ดีวันหน้า ในการดำเนินการฐานการเรียนรู้ ครูผู้สอนจะต้องมีความรู้ด้านการออม การฝากเงิน บัญชีรายรับรายจ่าย ประโยชน์ของการออม ครูผู้สอนจะต้องมีความรับผิดชอบ เสียสละ มีวินัย และซื่อสัตย์ โดยก่อนการดำเนินการในฐานการเรียนรู้นั้น ครูผู้สอนจะต้องคำนึงถึง การจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับวัย และการออมที่เหมาะสมกับรายได้ของผู้เรียน กิจกรรมการเรียนรู้ในฐาน มุ่งหวังให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ สร้างนิสัยการประหยัดและการออม เข้าใจว่าเงินออม มีไว้รองรับสิ่งจำเป็นในอนาคต แยกแยะความจำเป็นกับความต้องการได้ วิเคราะห์รายรับรายจ่ายก่อนการใช้เงิน ซึ่งก่อนการดำเนินกิจกรรม ครูผู้สอนมีการสร้างเกราะป้องกันด้านการเงิน โดยการฝึกการออมอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างนิสัยที่ดีไม่ประมาทในด้านการเงิน การดำเนินการในฐานจะส่งผลกระทบครอบคลุมทั้งสี่มิติ ด้านวัตถุเศรษฐกิจทำให้มีวินัยทางการเงิน จัดการทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ด้านสังคม มีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม การแบ่งปันความรู้เรื่องการออมให้กับผู้อื่น สร้างสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก ด้านวัฒนธรรม มีการวางแผนการใช้เงิน และการประหยัดอดออม ด้านสิ่งแวดล้อม เลือกซื้อของเท่าที่จำเป็น ลดขยะ ลดของเสีย
ซึ่งสอดคล้องกับศาสตร์พระราชา ในด้านหลักการทรงงาน ศึกษาข้อมูลให้เป็นระบบ ประหยัด เรียบง่าย ได้ประโยชน์สูงสุด เศรษฐกิจพอเพียง ความซื่อสัตย์สุจริตจริงใจต่อกัน ศาสตร์สากล สารานุกรมสำหรับเยาวชน เล่มที่ สิบสาม เรื่องที่ สิบเอ็ด ธนาคารสำหรับเด็กระดับเล็ก ศาสตร์ภูมิปัญญาชาวบ้าน เจ้าหน้าที่ธนาคารออมสินสาขานครนายก พระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ด้านที่ หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ด้านที่ สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง ด้านที่ สาม มีงานทำมีอาชีพ และด้านที่ สี่ เป็นพลเมืองดี เป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ เป้าหมายที่ หนึ่ง ขจัดความยากจน เป้าหมายที่ สอง ยุติความหิวโหย เป้าหมายที่ ห้า บรรลุความเสมอภาคระหว่างเพศ และเพิ่มบทบาทของสตรีและเด็กหญิงทุกคน เป้าหมายที่ สิบ ลดความไม่เสมอภาคภายในและระหว่างประเทศ ฐานออมวันนี้ดีวันหน้าขอขอบคุณค่ะ